เด็ดยอดผักขาอ่อนๆ พี่น้อง สวัสดีนะครับผม ยอดผักขา นี่ ผักขา ผักขาชะอมนะพี่น้อง ยอดงามๆ อยู่ในสวนหลังบ้านครับผม สวนข้างบ้าน พุ้นนะ มะละกอ
นี่ แตกกำลัง
ครับ ยอดชะอม ไปแกงใส่หน่อไม้พี่น้อง ยอดอ่อนๆ มัน แต่ก่อนมันขึ้นสูง ตาหน่อยมาเลยมาห้านลง ห้านลงเลย มันหลายต้นอยู่เด้พี่น้อง อยู่ฝั่งพุ้นก็มี อยู่ฝั่งพุ้น แต่ว่ามันขึ้นสูงเหมือน โอ้ย ว่าสิห้านต้นตะกบลงครับ บ่ได้ห้าน ไป
ใส่
บ่เก็บลูกโดดบ่ ลูกโดดบ่มี
ลูกโดดมีแล้ว
นั่นลูกโดดเด้
บ่ ให้มันไง ของเฮามี
นี่ครับพี่น้อง ผักที่แพรวาเราซอย โอ้ย บ่แม่นซอยเนาะ หั่นแล้ว เห็ด เห็ดที่ละจื้อ
เห็ดที่ละจื้อ
อันนี้ก็เห็ดหอม
เห็ดเข็ม
เห็ดเข็มครับผม ฟักทอง บักบวบ ดอกอีหยังวะนี่แม่
ดอกสลิด ดอกขจร
ดอกขจร
ดอกสลิดหรือดอกขจร
ใส่ฮอดมะเขือพวงด้วย
มะเขือพวง ถ้ามี
บักอื้อ บักอื้อใส่อีกวะนี่
ใส่อยู่ เพราะว่า
โอ้ บักบวบ
แบ่งให้เก็บนะ
ผัก
ลูกโดด
อีตู่กับ
ชะอม
ชะอม ที่ชะอมเป็นบักบวบก็มี นี่ พอแล้ว เอา ส่ำนี้ละ บักอื้อ บักอื้อหน่วยนี้เอาไว้ผัดกินกับข้าว
ใส่บักอื้ออีกจักหน่อยก่อน
เอาใส่บักอื้ออีกบ่ อ่ะ นี่ ผักที่เฮามี ที่เฮาสินำมาแกงครับ มีประมาณนี้ มีผักหยังก็ใส่ไปนำพี่น้อง ก็บ่เป็นหยัง ลูกโดด นี่ ลูกโดด ลูกโดด ลูกโดด
ใส่ลูกโดดพร้อม
ครับ ใส่ลูกโดดพร้อม
ให้มัน
ให้มันจวดจ้าด
เฮาสิบ่ อัน หน่อไม้มันก็เผ็ดอยู่แล้ว แต่ว่าเฮาสิบ่ใส่พริกหลายแหมพ่อ เฮาสิให้เป็นลูกโดดแทน
และก็สิขาดบ่ได้ก็คือ นู่น น้ำยานาง น้ำยานาง น้ำย่านาง นี่สัญลักษณ์พาสเจอไรเซอร์โบสถ์ โฆษณาให้ด้วยหัวน้ำโบสถ์นะครับ ฟักทอง ใส่ฟักทองมันๆ หวานๆ นะครับ แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ใส่ฟักทอง
หลังจากที่เราเตรียมผักเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเนาะ เราก็มาตำ ตำข้าวเบียร์ใส่กับบักพริกครับผม ต้องมีข้าวเบียร์ด้วยนะครับ ข้าวเบียร์ก็คือข้าวที่เฮาหม่าแหละพี่น้อง นี่ข้าวหม่า ข้าวหม่าก่อนที่เฮาสิเอาไปนึ่งเนาะ เฮาก็เอามาตำ แป้งไว้ ตำ ถ้าบ่มีข้าวเบียร์ก็เอาแป้งข้าวเหนียวก็ได้ เอาแป้งข้าวเหนียวมันก็เข้มข้นคือกัน แต่ว่าตำข้าวเบียร์นี่มันสิแซ่บ มันสิหอม ข้าวเบียร์ นะพี่น้อง มา หน่อไม้ที่แพรวาเราต้มไว้แล้ว
เอาละลายนั่นก่อนสิ ละลายข้าวเบียร์ก่อนก่อน
ละลายข้าวเบียร์กับน้ำยานางก่อน นี่หน่อไม้ต้มไว้เพื่อแกงนะครับ อันนี้น้ำยานาง น้ำยานางแบบเข้มข้น วิธีการทำแกงหน่อไม้เนาะ หลายหลายคนอาจทำไม่เป็น คนแล้วว่าหลายๆ คนอาจทำไม่เป็นนะ เขาเจ้าแกงแซ่บกว่าเจ้าของพุ้น
โอ้ย
เอาข้าวเบียร์มาที่เราตำละเอียดแล้ว เอามาละลายครับผม ละลายกับน้ำย่านาง น้ำย่านาง ถ้าไม่พอก็เติมน้ำเปล่าลงไปอีกก็ได้นะครับ ถ้าใครมักซดน้ำ
ไปเอาตะไคร้ก่อนพี่น้อง
เออ ว่าอยู่ นี่ อ่ะ ละลายพอ นิดๆ หน่อยๆ ไม่เป็นไร
ป๊าด
เม็ดกระถิน เพราะฉะนั้นกระถินนั่นแหละมันหล่น นี่ครับ จะแกงเยอะแกงน้อยก็ แกงสองทัพพี อันนี้เราก็จะใส่ถุงไว้แกง
แกงรอบหน้า
คราวหน้า รอบหน้า
เฮาสิใส่อันบักอึลงไป
เราจะใส่ผักที่มันสุกยาก บักอึนี่มันก็สุกโดนเติบอยู่นะ เราก็เรียกเอา เห็ดคาเดียวก็สุกแล้วนะแม่
จ้า
บักบวบคาเดียวก็สุก
ใส่บักอึไปก่อน
หน่อไม้เราสุกแล้ว
หน่อไม้สุกแล้ว
เราต้มแค่บักอึสุก
เดี๋ยวเพชรสิไปเอาอันนั่นก่อน
เอาอะไร
ตะไคร้
เอ้า ลืมตะไคร้ เดี๋ยวเรามาหั่นตะไคร้ใส่นำ
แป๊บนึง นี่
อันนี้เรานึ่งข้าว นึ่งข้าวเหนียว ต้องกินกับข้าวเหนียว แกงเปอะแกงนี่ต้องกินกับข้าวเหนียวครับผม นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ สดฮ้อนๆ มัน อันนี้เราก็มาบูหลังบ้าน ก็ได้ซับสไครบ์แล้ว นี่ ฝากกดซับสไครบ์ให้ด้วย นี่ หัวหนึ่ง
หัวหนึ่ง
นี่ ล้างแล้วนะครับ
ล้างแล้ว
เดี๋ยว
ไปตั้งไฟเลย
จะว่าไม่ล้าง
ล้างแล้ว
ตั้งไฟ ตั้งไว้เฉยๆ นะ ไม่ต้องจุดไฟ
แล้วจุดก่อน
เว้าเล่น เดี๋ยวสิว่าเฮ็ดแนวใดบ่จริงจังนะ เดี๋ยวเราให้มันฟดให้มันเดือดก่อน แป๊บหนึ่ง แกงหอมๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวสวยๆ เพราะว่า แกง เว้าก็เว้าเนาะพี่น้องเนาะ แกงหน่อไม้นี่ เขาเจ้ามักแกงกินตอนเที่ยง เพราะว่าหาหน่อไม้ตอนเที่ยงๆ นี่มันแซ่บอีหลีเด้ เบิ่งครัวข้อย กินแกงหน่อไม้แล้วก็สิไปเอาปลา สิไปเอาปลา เดี๋ยวเลยสิมาฟ้าว
ไปเอาปลาโลด
ไปเอาปลาโลดครับผม เลยมาพากันมาฟ้าวแกงหน่อไม้กินข้าวก่อน
ว่าสิแกงมื้อสวยย้านมันบ่ทัน
เพราะว่าแกงมื้อสวยย้านบ่ทัน อันนี้ก็คนแหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าข้าวเบียร์มันสิติดก้นหม้อ
ก้นหม้อ
บ่แม่นว่ามักคนเด้ แต่ว่าแพรวาลาวมักคน
มักคนอยู่ มักคนอยู่
เดือดแล้ว สุกแล้ว มันสุกแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าน้ำยานางมันก็แค่น้ำยานางสุกเนาะ ใส่ผักลงไปครับผม ใส่ผักลงไป แกงเปอะ แกงเปอะ แบบเข้มข้น เข้มข้นครับผม มีผักหยัง มีบักแข้ง มีนี่ โอ้โห ใส่ลงไปเลยครับผม เห็นบ่ ใส่ฮอดบักแข้ง ผักอีตู่ ผักอีตู่กับผักขาค่อยใส่ทีหลังตอนเฮาสิปรุงครับผม อุ้ย อัวรัวเลยครับผม น้ำหนืด น้ำหนืดจังซี่ เพราะว่าเฮาใส่ข้าวเบียร์ น้ำมันเลยหนืดแหม น้ำมันเลยเหนียวๆ แหมพี่น้อง คือจั่งน้ำราดหน้า เห็นบ่
เติมน้ำอีกจักหน่อยบ่
อ่ะ รอแป๊บนึง ให้ผักสุกแป๊บนึง ปรุงรสครับ ปรุงรส นัวๆ เข้มๆ นี่ น้ำปลาร้าหนักๆ ไปเลย 3 ช้อนทัพพีเลยครับผม ผงชูรสหนักๆ ไปเลย อะไรอีกแม่ อื้อหือ ไม่อร่อย ลืมผัวแน่นอนเนี่ย ปื๊ด เข้มข้นขนาดเนาะ เข้มข้นขนาดเนาะแม่เนาะ เออ ลืมผัวแน่นอนแท้ว่าไป
ชิมก่อน
ชิมเบิ่ง ชิมเบิ่ง เป็นจั่งใดพี่น้อง โอเค อลังการ
พอแล้ว
เอา
เดี๋ยวให้อันนี้มันสุกก่อนจั่งได้ใส่ผัก ใส่เป็นพร้อมกันเลย
ใส่โลด มันมีลูกโดดพร้อม มันก็อยู่ในหั่นล่ะ
แซ่บคือเก่า
โอ้ย หอมมากพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งครับผม ขอให้ร่ำขอให้รวย แซ่บๆ โอเคครับ ไปก่อนครับ ไปก่อนได้ปะ
จ้า สวัสดีค่ะ